แถลงการของมาโก รูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐระบุว่ากลุ่มอาชญากรรมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ประโยชน์จากความเปราะบางของชาวอเมริกันบนช่องทางออนไลน์มากขึ้นนำไปสู่การใช้มาตรการคว่ำบาตรเป้าหมายในเมียนมาและกัมพูชา เนื่องจากแรงงานจากแหล่งอาชญากรรมถูกบังคับให้หลอกลวงผู้เสียหายทั้งในสหรัฐยุโรปและจีนให้ลงทุนในสกุลเงินดิจิทัล มาตรการนี้จะช่วยปกป้องชาวอเมริกันจากการหลอกลวงออนไลน์ขัดขวางความสามารถของเครือข่ายอาชญากรรมในการฉ้อโกง การบังคับใช้แรงงานการล่วงละเมิดทางร่างกายการล่วงละเมิดทางเพศและการขโมยเงินออมของชาวอเมริกันที่หามาได้อย่างยากลำบาก ด้านจอห์นเฮอร์ลีย์ปลัดกระทรวงการคลังสหรัฐด้านการก่อการร้ายและข่าวกรองทางการเงินระบุว่าอุตสาหกรรมดังกล่าวไม่เพียงคุกคามชาวอเมริกันเท่านั้นเนื่องจากประชาชนอีกหลายพันคนก็ยังตกเป็นผู้เสียหายของการบังคับใช้แรงงานทาสสมัยใหม่ในศูนย์หลอกลวงเหล่านี้ด้วยครับ ความเคลื่อนไหวของกระทรวงการคลังสหรัฐในการลงดาบเครือข่ายกลุ่มอาชญากรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถือเป็นการยกระดับการกวาดล้างศูนย์หลอกลวงออนไลน์อย่างจริงจังนะครับหลังจากผู้เสียหายทั้งในเมียนมาและกัมพูชาทะลุหลักแสนคนในแต่ละประเทศครับย้อนกลับไปเมื่อปี 2024 เพียงปีเดียวชาวอเมริกันสูญเงินไปกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์ให้ศูนย์หลอกลวงออนไลน์ที่มีต้นกำเนิดมาจากภูมิภาคนี้นะครับเราไปดูรายงานเชิงนโยบายของ UNODC ที่ตีพิมพ์เมื่อเดือนกันยายนปี 2023 จากภาพนี้ครับแสดงให้เห็นการกระจายตัวของแหล่งอาชญากรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างชัดเจนนะครับเฉพาะในกัมพูชาพบแหล่งอาชญากรรมกระจายตัวใน 5 จุดสำคัญทั้งปอยเปตโพธิสัตว์กันดาวเกาะกงสีหนุวิลไปจนถึงบาเวตขณะเดียวกันรายงานของสถาบันสันติภาพแห่งสหรัฐหรือ USIP ก็ระบุว่ากัมพูชาขึ้นแท่นเป็นศูนย์กลางอาชญากรรมออนไลน์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นกันครับ นอกเหนือจากกัมพูชาที่เมียนมาก็น่าสนใจนะครับ แหล่งอาชญากรรมในเมียวดีอยู่ภายใต้การควบคุมของซอชิตู่ผู้นำกองทัพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNA หรืออดีตกองกำลังพิทักษ์ชายแดนกะเหรี่ยงหรือ BGF ครับเครือข่ายเหล่านี้ให้ความสำคัญกับผลกำไรจากกิจกรรมผิดกฎหมายไม่ได้ให้ความสำคัญต่อประชาธิปไตยของกะเหรี่ยงมากนักนะครับ KNA และกองทัพเมียนมาไม่ต้องการเผชิญหน้าทางการทหารโดยตรงเนื่องจากความสัมพันธ์ที่สลับซับซ้อนสร้างผลประโยชน์ให้กองทัพเมียนมาคิดเป็น 50% ของรายได้ปีละ 192 ล้านดอลลาร์จากชเวโกโกด้วยครับ ชื่อของซอตินวิน ซอมินมินอู และเฉอจื้อเจียง 3 คนนี้ถูกขึ้นบัญชีดำจากกระทรวงการคลังสหรัฐนะครับ และภาพนี้เป็นภาพของกระทรวงการคลังสหรัฐก็ฉายให้เห็นความเชื่อมโยงได้อย่างชัดเจน KNA ภายใต้การนำของซอชิตตู่คอยให้ความคุ้มครองเครือข่ายเหล่านี้ครับ ซอตินวินและซอมินมินอูสองคนนี้เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของซอชิตตุนะครับ ซอตินวินควบคุมบริษัทที่มีชื่อว่า SMTY ซึ่งเป็นคู่สัญญากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของไทย คอยจัดส่งไฟฟ้าไปยังชเวโกโก แต่ล่าสุดไทยได้ระงับการจ่ายไฟให้บริษัทนี้เพื่อขัดขวางการหลอกลวงออนไลน์แล้ว บุคคลสำคัญก็คือเฉอจื้อเจียงครับเป็นคนกลางระหว่างเครือข่ายของทุนจีนกับกลุ่ม KNA นะครับผ่านการอัดฉีดเงินลงทุนและการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนหลายแห่ง เพื่อไปหล่อเลี้ยงชเวโกโกด้วย นี่เป็นความเชื่อมโยงที่เกิดขึ้น และกระทรวงการคลังสหรัฐสามารถรวบรวมมาได้ครับมาตรการคว่ำบาตรยังครอบคลุมไปถึงเครือข่ายหลอกลวงในกัมพูชาส่วนใหญ่ จดทะเบียนในรูปแบบของคาสิโนโดยกลุ่มอาชญากรจีน ต่อมากาสิโนเหล่านี้ก็กลายเป็นศูนย์กลางหลอกลวง ในสกุลเงินดิจิทัล เนื่องจากกิจกรรมดังกล่าวสามารถสร้างกำไรได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ เป้าหมายแรกก็คือตงเล่อเฉิงเป็นนักลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ในเสียนุวิลก่อตั้งบริษัท TC Capital และเคยถูกตัดสินความผิดฐานฟอกเงินในจีนเมื่อปี 2008 เป้าหมายที่ 2 ก็คือซูอ้ายหมิน ชาวจีนที่ได้รับสัญชาติกัมพูชาผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท KB Hotel เคยถูกตัดสินจำคุก 10 ปีฐานดำเนินธุรกิจออนไลน์ผิดกฎหมาย นอกจากนี้ก็ยังเผชิญกับหมายแดงของตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลและตกเป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงิน 46 ล้านดอลลาร์ผ่านธนาคารในฮ่องกงด้วยนะครับ เป้าหมายที่ 3 คือเฉินอาเหลินเป็นกรรมการอีกคนของบริษัท KB Hotel เขานั่งเก้าอี้ประธานบริษัทเฮงเฮบาเวตซึ่งเป็นเจ้าของคาสิโนในบาเวตด้วยครับ เป้าหมายที่ 4 คือซูเหลียงเซิงนั่งเก้าอี้ประธานร่วมของบริษัทเฮงเฮบาเวตและเป็นกรรมการของบริษัท MDS เฮงเฮ Investment ด้วย MDS เฮงเฮพัฒนาศูนย์หลอกลวงสกุลเงินดิจิทัลในโพธิสัตว์ครับมีตรีเพียบมหาเศรษฐีชาวกัมพูชาซึ่งเป็นคนสนิทของตระกูลฮุนทั้งฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเป็นประธาน ตรีเพียบเคยถูกคว่ำบาตรจากสำนักงานควบคุมทรัพย์สินในต่างประเทศของสหรัฐนะครับ เฉินและซูก็ยังถือหุ้นใหญ่ของธนาคาร HH ในกัมพูชาด้วย สำหรับกฎหมายแมกนิสกี้ใช้ในการลงโทษบุคคลต่างชาติที่ไปเชื่อมโยงกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงและการทุจริตนะครับบุคคลและบริษัทในบัญชีดำจะไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้าสหรัฐและห้ามทำธุรกรรมทางการเงินกับบริษัทสัญชาติอเมริกันด้วยครับ